ทาดา เปื้อนๆเจ้า มากิ๋นข้าวตอนกับป้าตุ้มนะเจ้า วันนี้ก็มีอ่า ทอดมันกุ้งนะเจ้า โอ้ย หน้าตาน่าลำแต๊ๆนะเจ้า แต่ อ่าแล้วก็มีอ่า ผัดกะเพราเป็ดนะเจ้า อืมดูหน้าตาเปื้อนๆ น่ากินก็ ตาเอ๋ my best friend มาทานด้วยกันเจ้าเพื่อนๆ อันบัดดีเข้าใจผิดว่าเป็นฝีมือป้าตุ้มนะเจ้า <laughs> บอกยังมาอายว่าโทรสั่งมา ย่าเองคงบ่ได้นะเจ้า อืม ก็เดี๋ยวเอา อ่า ทอดมันกุ้งให้เพื่อนๆทั่วโลกได้จิ้มกันก่อนเนาะ ยังไม่ได้ตัดเลย <laughs> ดูเจ้าดูเจ้า โอ้ย มือสั่น ลืมไปว่าจิ๊บ จิ๊บ มาเจ้าเพื่อนๆ แก้มือสั่นกันก่อนสักกึบนะเจ้า บ้านไหน <laughs> บ้านไหนอันกล้องสั่นก็ลองลองลองใจวิธีป้าตุ้มพอนะเจ้า มันชุ่มคอชื่นใจ เพื่อนๆเนี่ย แก้มเปื่อนรักของป้าตุ้มนี่เหมาะขนาดล้ำแต๊ๆนะเจ้า อืม เนี่ยเองก็คงย่ำจางเนาะซื้อเอาง่ายดี แล้วก็ โอ้ย มันน่าเชื่อว่าจะมี เมนูเป็ดผัดกะเพราอีกว่ะ อืม พอเจ้าเยี่ยมเยี่ยมนะเจ้าเพื่อนๆ โอ้ย มือสั่นมือสั่น มาอยู่เมินแล้วเจ้า เดี๋ยววันป้าตุ้มขอตัวไปกินนั้น มื้อตอนก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเพื่อนๆ Miss you love you bye.